สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวตัวนี้เนี่ยเป็นตัว power bank นะครับ รุ่นนี้เนี่ยพิเศษตรงที่เขาสามารถจัมป์สตาร์ทรถได้ด้วยนะครับ ก็คือเอามีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยพกไว้ในรถเนี่ยนอกจากจะชาร์จโทรศัพท์มือถือได้แล้วนะครับ ถ้าวันไหนนะครับแบตเตอรี่เราหมด เราสามารถเอามาคีบแล้วก็ชาร์จแล้วก็สตาร์ทรถรถยนต์เราได้เลยนะตัวนี้เนี่ยตัวนี้ power bank นะครับขนาดของเขาจะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์เอ้ยตัวนี้เนี่ยห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ ช่อง ยู เอส บี ส่วน ตัวชาร์จจัมป์สตาร์ทตัวนี้นะครับอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สองร้อย ถึง ห้าร้อย แอมป์เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นไฟฉายนะครับเป็นไฟฉายวิธีเปิดไฟฉายก็แค่กดสองปุ่มนี้นะครับ ไฟฉายก็จะติดแล้วนะครับอ่า เหมาะมากนะครับ แล้วก็ภายในกล่องนะครับก็จะมี ตัวสายจัมป์มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ พี่ปุ้ยนะครับมาช่วย จัมป์สตาร์ทรถให้หน่อย จังหวะดีมาก จริงๆตัวนี้เนี่ยเราวางขายในร้านเรามาสักระยะหนึ่งแล้วนานแล้วนะครับ work มากขายดีนะครับตัวนี้ แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้รีวิว เพราะว่ารถไม่เคยแบตหมด แต่แบตไอแบตก้อนนี้เนี่ยใช้มาสองปีครึ่งแล้ว วันนี้สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ น้องผมมาสาธิตวิธีสตาร์ทให้ดูนะครับ เนี่ย ตีแบตอยู่นะครับ เอามามามาเอาวางวางไม่แบตก่อนครับทำมาหากินครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยจัมป์สตาร์ทหน่อย นี่จะให้ดูนะตัวนี้มีพกไว้ในรถตลอดนะครับ ปกติผมก็ไว้ใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ วิธีใช้นี่ง่ายๆนะครับ ใช่ไหม อันนี้มีมีด้านไหมมีด้านไหมครับ มีด้านไหมว่าบวกลบต้องยังไงครับ
มีฮะ มันจะบังคับอยู่แล้ว มันอันกลมกับอันนี้มีแฉกหน่อย
อ๋อมันมันมันบังคับอยู่แล้วครับ อันนี้ยังไงก็ไม่ผิด โอเค โอเค ใส่เข้าไปเลย นะครับ อ่า เสียบเข้าไปเลยนะครับ ทำไงต่อครับ
โอเค เสร็จแล้วเราจ้ำอ่า เราจะต้องคีบด้านบวกก่อน
ด้านบวกไปก่อนนะ โอเค ด้านบวกคือสีแดงนะครับ จำสีบวก อันนี้เนี่ย เพื่อนๆนี่เป็นผู้หญิงนะครับทำอะไรไม่เป็นเลย รถไม่มีแบต โอ้โห ร้องกรี๊ดแน่นอน อันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับ มีพกไว้อันหนึ่งในในในรถนะครับ
หลัง
จัมสตาร์ทได้ จากนั้นทำอะไรต่อครับ
หลังจากนั้นกดสวิตช์
สวิตช์อยู่ไหนครับ
ข้างๆเนี่ยฮะ
กดแค่นี้เลยเหรอ
ทีเดียวให้มีไฟขึ้นนะฮะ
อ่า ไฟขึ้น ไฟขึ้น อ่า เห็นแล้วครับ
อ่าทีนี้รอสักสามสี่วิแล้วก็ไปสตาร์ทรถได้ละ
สามสี่วินี่สตาร์ทรถได้เลย แค่นี้จบเลย
ใช่
โอ้โห เพื่อนๆครับ ไม่ต้องง้อใครเลยนะ ไปที่ไหนถ้าเกิดไม่มีรถช่วยจัมสตาร์ท มีอันนี้อันเดียวจบ แล้วมันพกง่าย มันมีกล่องเคสนี้มาให้ได้ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ครบเครื่องนะมีเคสอันนี้มาให้ชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้
อ่ะขอบคุณใจแล้ว
แล้วก็จัมสตาร์ทรถยนต์ก็ได้นะครับ แหม วันนี้จังหวะดีเลยรถ <laughs> แบตหมดนะครับ โชคดีที่มีอันนี้เนี่ย นี่ครับ ปึ้ง รถติดทุกอย่าง โอเคเลย โอเคเลย สุดยอดมาก
เราก็รีบเอาออก
ต้องรีบเอาออกด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดใช่ไหม
เออ เราเราออก
เออเนี่ย เอาออกไงครับ
เอาลบออกก่อน
เอาลบออกก่อนนะครับ
แล้วค่อยเอาบวกออกตามหลัง
แล้วก็บวกออก แค่นี้เลย แค่นี้เลย
ละ
แล้วก็ขับไปได้เลย เพราะว่าพอเราจัมป์สตาร์ทรถติดแล้วเนี่ย รถมันจะวิ่งด้วยน้ำมันแล้วนะครับ โอเคนะช่วยช่วยดับรถให้เลย <laughs> เดี๋ยวจะได้ติด เดี๋ยวค่อยจัมสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเหมาะมากนะครับตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้มีติดไว้ในรถนะครับสักอันหนึ่งแล้วราคาไม่แพงนะครับจริงๆร้านเรามีขายตั้งนานแล้วแต่ว่ามันเพิ่งมีโอกาสได้ใช้ได้มารีวิวก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยแบตมันหมดนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชมสวัสดีครับ